มจริง จริงมันไป ไร
ให้มันเศร้าให้มันจริง ตอบไม่ยอมฟังอีกซ้ำๆให้เธอ ฟังอีกครั้งแทนเรื่องเก่า ให้ฉันรู้สึกเสียที คนที่ทำใจเธอ
ตอนแรกว่าจะไปล้าง ข้างนอกอะ แต่อยากลูบคำเอง จริงไปล้างข้างนอกก็ได้ไหม เสียตังค์มากไหม ก็ได้ครับก็พอจ่ายได้ครับแต่ก็อยากล้างเองครับอยากลูบไล้ สรีระ รถ
ก็ฉันจะดูดี
ฉันไม่รู้สึกตอนนั้น14 ก็ว่างั้นแหละครับ
ฉันไม่ได้รักใครง่ายๆ no แต่เธอไม่เป็นใคร
เดี๋ยวล้างรถเสร็จเดี๋ยวออกไปนะครับออกไปงาน
มันสวยตอนที่มันเปิดท้องฟ้ามันสวยเวลา
ไปเขาใหญ่นะ
เรื่องยากก็กลาย
โคราชใครอยู่โคราชมาได้นะครับ
ฉันอยาก
จากเธอคงไม่มีมันแต่แล้ว
กฎของเวลา
ต้องทำงาน
รักเราเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเมื่อวานตั้งแต่วันที่เธอนั้นได้เจอเขา กลายเป็นชาตินี้ไม่ได้มีแค่เรา แต่เธอน่ะไม่พอ แต่เธอน่ะไม่ยอม ฉันไม่ได้ขอ แค่ทิ้งฉันไปก็ขอลืมเรื่องของเรา ที่ผ่านมาแค่
แต่ผมแนะนำเลยนะ เอาจริงๆจากใจนะ เสียดายตังค์ที่นี่เลย ไปล้างนะไปล้างร้านดีกว่าสะอาดกว่า อันนี้แบบฉบับเร่งนะเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกรีบล้างอยู่ ก็หกจนชิน ยังพูดเรื่องจริงสักดีกว่า ใครว่ารถผมเท่ครับกดหัวใจให้ได้นะ หรือถ้าเกิดคิดว่าคนเท่ก็กดหัวใจให้ได้นะ ถ้าเท่ทั้งสองก็ กดของขวัญฮะ กดแชร์กดแชร์หยอกเล่นครับ เอาแบบล้างเซ็กซี่เซ็กซี่วะ ใครสั่งนะ โอ้แข็งมากเลยไม่ได้ร่อนนานหรอก เอาละเดี๋ยวโดนด่า
จากวันนี้ เธอจะไม่เห็นหน้าคนอย่างฉันอีก โปรดจำเอาไว้
พี่แช่ไหม คนนี่น้ำยังไม่อาบเลยครับล้าง รถอาบน้ำก่อนเนี่ยคิดเอา
ทำร้ายหัวใจกัน
บอกเธอเกือบจะพันครั้ง
แต่มันก็ทำไม่ได้ เรื่องตัดใจ ทำเท่าไรไม่ได้สักที ไม่รู้ทำไมเวลาจะไป
ร่างกายไม่มี
เรี่ยวแรง
บอกเลิกที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินก็รอ แค่ทิ้งคนที่ทำร้าย กันใจ ทิ้งเธอไม่ลงสักที ที่รู้ว่าเธอมีแค่คนเดียว อาจจะเป็นอะไรความที่ฉันคนเดียว ที่ดูแลเธอไม่ดี จะไม่มีวันให้อภัย ตัวเอง
หากเธอต้องเสียใจ จะไม่มีวันให้อภัย ตัวเอง
ไอ้โทรศัพท์เปียกตรงนี้ ใจ จริง เพราะแค่เธอคนดีกับไอ้น้ำอบอุ่นที่เคยได้ โอเคครับผมนะ ไลฟ์เพียงนี้สวัสดีแม่เปิ้ลนะครับสวัสดี <laughs> ทุกคนเลย ไม่ล้างรถให้เหนื่อย โอเคครับเจอกันเขาใหญ่นะครับผม